สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดู iPhone นะครับ iPhone 11 หลุดจำนำนะครับ 128 จิกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ iPhone เครื่องนี้นะครับ ซื้อมาเดือนพฤษภาคมที่แล้วนะครับ ก็ใช้งานจริงแค่ 1 เดือน เดือนกว่าๆเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาจำครับ วันนี้หลุดจำนำครับ ทีแรกนะครับ เราก็มาเช็คดูก่อนเลยนะครับว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็เข้าเกี่ยวกับนี่ครับก็จะเป็นชื่อ iPhone เวอร์ชันนะครับ โมเดล iPhone 11 นี่ครับ เลขที่โมเดลนี่ครับ เราก็มาเช็คดูได้ อันนี้เป็นกล่องนะครับ นี่กล่องที่มาจากศูนย์นะครับ เราก็เช็คเลขโมเดลได้เลยครับ นี่อยู่ตรงนี้ MWM02THA นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ MW02CHA MW02CHA นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ตัวนี้ ความจำอยู่ที่ 120 นะครับ 128 กิกครับเรามาดูสภาพแบตเตอรี่ ได้ใช้งานมานานเท่าไหร่แล้วครับเราเข้าแบตเตอรี่แล้วก็ดูสภาพแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ 100% ไม่ลดสักเปอร์เซ็นต์นะครับแปลว่าไม่ได้ใช้งานเลยนี่ครับ คราวนี้จะมาเช็คว่าเครื่องนี้เหลือประกันกี่เดือนนะครับ ก็เข้านี่ตั้งค่า แล้วก็นี่นะครับ ทั่วไปเกี่ยวกับ เห็นไหมครับ มันจะมีเลขประจำเครื่องนะครับ แล้วเราก็เข้า Google ดูแล้วเข้า Google เช็คดูนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมเช็คให้ดูแล้วนะครับ อันนี้นะครับ Google เราก็เสิร์ชคำว่าตรวจสอบประกัน iPhone นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวแรกตรวจสอบความคุ้มครองภายใต้บริการครับ เรามาเช็คให้ดูกันเลยนะครับ ว่าเครื่องนี้เหลือประกันกี่เดือน นี่ มันก็จะให้ป้อนเลขประจำเครื่องของคุณนะครับ เราก็มาดูในเครื่องนี้นี่ชุบแคบแคบนี่เห็นไหมครับ เลขประจำเครื่องนี่เลย เราก็พิมพ์ตามนี้ครับ DNP D ไม่ใช่ D N เป็นตัวใหญ่นะครับ DNP C G C C G C ไม่ใช่ C G C แล้วก็ S E N S E N 73D 73D นี่นะครับ ก็ดูเลยว่าตรงไหม P I D E N C นะครับเมื่อตรวจสอบรอเราก็ทำการตรวจสอบนะครับ ก็ให้ป้อนรหัส ทีนี้เราก็ป้อนตามที่มันบอกเลยนะครับ 1 E ไม่ใช่ P D โอเค แล้วก็ดำเนิน การตรวจสอบตึ๊ดๆนะครับ ก็จะแจ้ง หมายเลขประจำเครื่องนี่ครับ ทีนี้ นะครับ ตรงกันไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ตรวจสอบความตรงกัน เป็นตรงกัน แล้วก็เลื่อนดูครับ หนึ่งธนา วันที่ซื้อนะครับยืนยันเครื่อง วันเลื่อนดูครับ นี่ดูตรงนี้ การคุ้มครองและบริการซ่อมยังคงใช้งานได้ นี่ครับ วันสิ้นสุดความคุ้มครอง โดยประมาณวันที่ 3 พฤษภาคมปี 64 นะครับแต่ว่าเครื่องนี้ออกจากช็อปคือ 3 พฤษภาคมปี 63 นะครับ ก็หมดประกันปี 3 พฤษภาคมปี 64 นะครับนี่เราก็เช็คกันตรงนี้ ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูฟังก์ชันข้างใน ว่ายังเร็วยังแรงไหม ชึบ ลองเข้า ดู YouTube ครับ ว่าเครื่องนี้เร็วไหมเอา ออกเลย ออกแล้วก็เข้าใหม่เข้า Google ครับแล้วก็ YOU YouTube นะครับ นี่เห็นไหมครับคลิกปุ๊บ มาปั๊บเลยนะครับคลิกปุ๊บ 1 2 3 4 5
Yeah. Yeah.
ต้องการลองโปรโมทได้เลย
ลองดูอันอื่น นี่จึ๊บ
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Pro Max พิสูจน์แล้วว่าฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาภายใน 60 วินาทีด้วยสาร
มาเลยนะครับ เครื่องยัง 100% นะครับ คลิกปึ๊บ นะ มาปั๊บนะครับเครื่องนี้จะเชื่อม Wi-Fi นะครับ
เอ คุณจะเอทำไมล่ะเพลงยังไม่ขึ้นเลย เออ๋อเกาหลีเกาหลีไงเกาหลีโอเคเกาหลี
ก็จะเชื่อม Wi-Fi ลองดูตัวอื่น
ขอภาษาเกาหลีด้วยแบบ ad-lib
ปึ๊บ
สิวดื้อด้าน สยบซ้ำซาก ด้วยนีเวียเมนฟองเกลือฮิมาลายัน
มาปึ๊บนะครับ ก็อันนี้ปิด
ตรงนี้เลยครับผมนะตรงนี้ครับ
อย่างดีนะครับ นี้เราจะมาเช็ค กล้องนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง กล้อง ต่อไปนะครับ นี่ เราก็จะลอง ถ่ายดูนะครับ นี่ นะครับคุณภาพกล้อง คุณภาพกล้องก็ ยัง 100% นะครับไม่มีแตก อะไรเลยนะครับมาดูรอบเครื่องกันนะครับ ว่ามีรอยตำหนิอะไรไหม มาดูที่หน้าจอ ให้ดูกันเลยนะครับ อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อย นะครับ นี่ไม่มีรอยเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นขอบด้านบนขอบนี้แหละครับ ที่มีรอย เยอะที่สุดเพราะตกถ้าตกก็ขอบนี้นะครับจะไปก่อนเพื่อน นี่ดูนะครับ ยัง 100% อยู่นะครับ ไม่มีรอยอะไรเลย นะครับมีขอบ เห็นไหมครับ รุ่น iPhone 11 ก็จะเป็น 2 กล้อง นะครับ เครื่องนี้ก็จะติดฟิล์มกระจกนิรภัยให้เรียบร้อยนะครับ ของโฟกัสอย่างดีนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง นี่นะครับ อันนี้เครื่องหลุดจำนำครับ ใช้งานจริงแค่เดือนกว่าๆเอง นอกนั้นก็อยู่ร้าน นะครับ โอเค อุปกรณ์ก็ มีหูฟังสายชาร์จแล้วก็ คู่มือนะครับ อันนี้ก็ตรงกับกล่อง โอเค เครื่องผลิต 27 เดือน 3 ปี 63 นี่เพิ่งผลิตเอง แล้วก็เดือนพฤษภาก็ออกสู่จำหน่ายนะครับ โอเค แค่นี้ครับ